คนบรรเทาทุกข์ แชนแนล ณ ขณะนี้เวลานี้ ออกเดินทางไปล้างถนน ครับถนนตั้งแต่จุดกลับรถ CJ more ไป สามแยกสัญญาณไฟบ้านดอนสวรรค์นะครับ เป็น ถนน ที่รถวิ่งบนพื้นที่ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ตลาดไนท์ตลาดนัดวันพฤหัส รถก็จะเหยียบเอาดินตรงนี้แหละครับไป เปิดถนนไปเลอะถนนนะครับช่วงที่เวลาฝนตก นี่ครับ ทางเข้าออกตรงไปทางตลาดนัด วันพฤหัสนะครับ เวลารถออกเนี่ยก็จะเหยียบเอาดินไป ดูครับนี่คือทางเข้าออกนะครับ รถออกมาก็จะมาเหยียบ มาเลอะถนนเลนซ้ายนะครับ นี่เปรียบเทียบให้ดูครับ ฝนเลิกตกก็จะมาล้าง นี่นะครับ ล้อรถก็จะ ติด ขี้ดินออกมาเปื้อนถนนนะครับ บริเวณจุดกลับรถ หน้า CJ ชุมพวงนะครับ CJ more ชุมพวง ถนนก็แดงโล่ครับ ทีมงานคนบรรเทาทุกข์ งานบ่ายนี้นะครับบ่ายนี้ ช่วงบ่ายของวันที่ 11 ตุลาคม 2566 เปรียบเทียบสีถนนนะครับดูเลนซ้ายสุด มันจะออกแดงๆนะครับ ล้างง่ายครับ เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับ
จับหัวฉีดเนี่ยเป็นตะเหนื่อยเป็นตะปวดแขนนะ
ไม่ปวดครับสบายสบายครับ
ปกติอยู่บ้านจับหัวฉีดบ่อยไหมครับ ไปต่อไม่ได้
ต่อ
ทำอะไรครับเห็นแก่งแขนไปไปมามา
โบกรถครับ
อ๋อโบกรถ
โบกจราจร
อ๋อ เกือบเสร็จแล้วครับ ได้ประมาณ 60% หมาอยู่ในบ้าน ดินเริ่มบางแล้วครับ น้ำหมดรถพอดีแล้ว